รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย Isuzu Mu X 1.9 DDI Blue Power สวัสดีครับ พบกันในช่วงเช้ากับบรรยากาศสบาย ๆ แบบนี้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ก่อนเคารพธงชาติในรายการ Dr.Smith รูปแบบใหม่ที่จะใช้เวลาสั้นๆ แนะนำเรื่องสุขภาพให้กับคุณผู้ชม พร้อมกับแขกรับเชิญพิเศษในแต่ละสัปดาห์ เราจะพาทุกคนไปทำความรู้จักกับทุกปัญหาโรคภัย แบบง่ายๆ สบายๆ ระหว่างการเดินทางกับแขกรับเชิญในรายการตลอด 1 สัปดาห์ และในสัปดาห์นี้เราจะร่วมเดินทางไปกับนักแสดงสาวสวยมากความสามารถที่มีผลงานมาแล้วมากมาย คุณเกด ธิญาดาพันบัวครับ สวัสดีครับเกดครับสวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ได้เวลาของรายการ Dr.Smith แล้วนะครับ เช่นเคยครับ ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะครับ ก่อนเคารพธงชาติแบบนี้ทางช่องวันครับ ตลอดสัปดาห์นี้ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเราครับ คุณเกด ธิญาดานั่นเองนะครับ
ค่ะ
ไม่เจอกันนานเลย
นานมาก <laughs> ขอบคุณ
เนาะยังสวยสดใสและสุขภาพดีเหมือนเดิม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะครับ เห็นว่าเดี๋ยวนี้โอ้โหเน้นเรื่องการออกกำลังกายอย่างมากเลยล่ะครับ
ใช่ค่ะ ก็ช่วงนี้แบบว่าออกกำลังกายเกือบทุกวันเลยจริงๆแบบบางคนแบบอาจจะออกสักแบบอาทิตย์ละ2-3 วันอะไรเงี้ย
2 วันอะไรอย่างเงี้ยนะปกติเล่นกีฬาอะไรบ้างครับ
ก็เล่นพิลาทิสค่ะ
เห็นว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องเลยที่ตอนนี้เกดอินมากๆ ก็คือพิลาทิส
ใช่อินใช่ค่ะ
ถึงขั้นแบบเป็นครูแล้วด้วย
ค่ะ ก็เรียนเป็นคุณครูด้วยค่ะ
นะ โอ้โหเยี่ยมไปเลยนะครับ เป็นอีกหนึ่งกีฬาที่สาวๆฮิตกันเหลือเกิน
ค่ะ
นะครับ สุขภาพดีขนาดนี้นะครับ มาขึ้นลีมูซีนสุขภาพของเราทำไมครับเนี่ยมีปัญหาข้อสงสัยอะไรครับ
ค่ะเกดก็จะมาเป็นตัวแทนของผู้หญิงยุคสมัยใหม่นี้นะคะส่วนใหญ่เนี่ยผู้หญิงหลายๆคนเนี่ยเขาก็จะแบบออกไปทำงานนอกบ้านแล้วก็บางทีไม่พร้อมที่จะแต่งงานหรือยังไม่ได้แต่งงานหรือยังไม่มีลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะด้วยอายุที่มากขึ้นก็
อืม อ่า อืม อ๋อ ครับ ครับ ตัวเลือกเยอะนะครับ
อาจจะมีความเสี่ยงในการที่จะมีบุตรก็เลยอยากจะทราบข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องนี้อะค่ะ
ครับ อืม อ๋อโอเคเลยนะครับให้เกดทายเล่นๆดีกว่าว่าคุณผู้หญิงเนี่ยนะที่จะโดนขีดว่าเอาล่ะตอนนี้ถ้าตั้งครรภ์ตอนนี้เนี่ยนะเริ่มมีความเสี่ยงแล้วเนี่ยอายุเท่าไหร่
ก็คงต้อง35อัพแหละเกดว่าเตะไหม
โอ้โหถูกเป๊ะอ่ะ <laughs> จริงๆผู้หญิงเนี่ยสามารถตั้งครรภ์ได้ตลอดถ้ายังมีประจำเดือนอยู่เพราะว่าก็ยังมีไข่ที่ตกอยู่นะครับแต่คุณภาพของการตั้งครรภ์เนี่ยก็จะเปลี่ยนไปนะครับ
<laughs> อืม อ๋อ
โดยปกติแล้วทางการแพทย์เราขีดไปที่ 35 ปีครับเราไปดูพร้อมๆกันเลยดีกว่าครับว่าความเสี่ยงไอ้ที่ว่าเนี่ยมันมีอะไรบ้างครับไปชมเลยครับภาวะความเสี่ยงและโรคแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นกับคุณแม่วัย
ค่ะ ค่ะ
35 ขึ้นไป 1. เสี่ยงต่ออาการครรภ์เป็นพิษมากกว่าคนทั่วไป 2. เสี่ยงต่อภาวะเบาหวานและความดันโลหิตสูงระหว่างตั้งครรภ์มากกว่า 2 เท่า 3. มีความเสี่ยงในการแท้งบุตรเพิ่มขึ้น20% และมากขึ้นตามอายุ เสี่ยงต่อภาวะรกเกาะต่ำหรืออยู่ผิดตำแหน่งมีผลต่อการแท้งบุตร เสี่ยงต่อการคลอดก่อนกำหนดและเด็กน้ำหนักตัวน้อยกว่าปกติ เสี่ยงต่อการที่ทารกจะเสียชีวิตในครรภ์มารดามากกว่าปกติ 2-3 เท่าเมื่อเทียบกับคุณแม่อายุ 20 ปี และสุดท้ายคือเพิ่มความเสี่ยงของทารกที่จะเป็นโรคผิดปกติทางพันธุกรรม เช่นพวกอาการซินโดรมต่างๆนั่นเองครับ เป็นไงบ้างครับ เห็นเลยว่าหลายอย่างเนาะเกี่ยวกับการตั้งครรภ์ทั้งนั้น
อืม ใช่
ไม่ว่าจะเป็น มีความผิดปกติทางโครโมโซม มีความผิดปกติของตัวคุณแม่เอง เช่นเบาหวานก็จะเกิดง่ายขึ้น
อืม
ความดันสูงง่ายขึ้นนะครับ ฝากไว้นิดนึงแล้วกันสำหรับในเรื่องที่เมื่อกี้เกริ่นไปสักครู่
ค่ะ
ก็คือการเพิ่มขึ้นของความผิดปกติของโครโมโซม
ค่ะ
หรือว่าพวกซินโดรมต่างๆ เกดอาจจะคุ้นๆพวกดาวน์ซินโดรม
อา
ใช่ไหมครับ ก็คือโรคที่ทำให้เด็กเนี่ยสติปัญญาไม่ดี
ค่ะ อืม
นอกจากนี้มันไม่ได้มีแค่ดาวน์ซินโดรมนะ มันยังมีอีกหลายโรคเลยนะครับ
อืม
ซึ่งไอ้เจ้าความผิดปกติของโครโมโซมหรือสารพันธุกรรมเนี่ยในเด็กเนี่ยนะครับ มันเกิดขึ้นเนี่ยแปรผันตามอายุเลยนะครับ คืออายุยิ่งมากเราก็ยิ่งเจอมากครับ วันนี้หมดเวลาแล้วนะครับ พรุ่งนี้เจอกันใหม่กับรายการ Dr.Smith คุณเกดยังอยู่กับเราตลอดอาทิตย์นะครับ พบกันใหม่ก่อนเคารพธงชาติทางช่องวันครับ วันนี้ลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ